เมนูพิซซ่าอีกแล้วค่ะ มีเด็กๆบ้านไหนชอบทานเหมือนเด็กบ้านนี้บ้างคะ น้องจูเนียร์คือกินทุกวันนะคะสำหรับเมนูขนมปังนั่นเองนะคะ วันนี้แม่ก็ได้ขนมปังมาจากห้างนะคะ ตัวนี้เนาะ จะเป็นขนมปังฝรั่งเศสนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ อันนี้ซื้อมาทานครั้งแรกนะคะ แม่ส่วนตัวแม่ชอบนะ แต่น้องจูเนียร์เขาไม่ชอบนะคะ เขาจะมองว่าขนมปังแข็งไปเนาะ เขาจะชอบเป็นขนมปังปอนด์แบบนิ่มๆนะคะ วันนี้เราทำเป็นเมนูพิซซ่านะคะ ก็คือใส่ซอสมะเขือเทศมายองเนสนะคะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้เลยนะคะด้วยแฮมแล้วก็ชีสนะคะ
ตาม
ถึงเวลาวันหยุดเนาะ อย่างเสาร์หรืออาทิตย์เนี่ยเราก็จะพากันไปห้างนะคะ แล้วก็ไปซื้อตัวขนมปังในห้างนะคะ หรือว่าจะเป็นชีส หรือว่าจะเป็นแฮมถุงใหญ่อะเนาะ ก็ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ จูเนียร์เขาชอบกินตอนเช้านะคะ ก่อนไปโรงเรียนกินกับโอวัลตินอะเนาะ หรือว่าจะเป็นตอนเย็นเลิกเรียนมาอย่างเงี้ยนะคะ บางทีแม่ก็ทำให้ชิ้นสองชิ้นนะคะ หรือว่าจะเป็นขนมปังใส่อ่าช็อกโกแลตก็ได้นะคะ อะไรเกี่ยวกับชีสเนี่ยเขาจะชอบมากนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่เด็กๆชอบทานเนาะ แล้วก็ทำไม่ได้ยากนะคะ วันนี้ก็ใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเหมือนเดิมนะคะ ก็อบตัวอบขนมอะเนาะ ไฟน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ก็ใช้เวลาอบไม่นานนะคะ ทุกคนประมาณตัวขนมพวกนี้ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีแค่นั้นเองนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันน่ารับประทานแบบนี้เลยเนาะ แล้วจะบอกว่ากลิ่นนี่คือหอมง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ ก็คือมีแค่หม้อทอดไร้น้ำมัน มีชีส มีตัวแฮมขนมปังแค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ